นำกูนึกว่านำ ไอ้โอเพิ่งไอ้ โดนัทเพิ่งมาใจเย็นเด็ก หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า เฮ้ยเราเจอนี่เหรอ
อยู่ฝั่งนี้ไม่อยากข้ามเดี๋ยวข้ามอยู่ข้าม
ไม่ต้อง เล่นขึ้นมา3 คนไปผ่านนี่ไงก็ซ้อนอยู่ ดึงกลับมาแล้วออกซ้ายขวา
ไม่ว่าจะหยอดข้ามกลัวมันไม่ข้าม
บอยลูกเจ้าพ่อพญาแล
ไม่พอ นี่ไงเอานี่ไปดิ ตรงนี้น้ำเงินแล้วเอานี่เอาไปทั้งแผงทั้งอันนั้น
ไม่มีของใครอะไรสีอะไร
ไม่มีไงสีเหลืองนี่ไง
ไปนี่แล้ว แล้วว่าจะเดินไปอีกไหมเขาบอก เดินไปเอานู่นนะมันไม่มีเลย
สีดีมาดี สวย
ขยับไม่เห็นไม่เห็น
ไป
ไหว
ได้แล้ว
ทุ่มบอลจริงๆไปข้างดีกว่า เสียข้างมันเสียข้าง
มันทุ่มช้าไง ถ้าทุ่มเร็วก็ไม่
ถ้าทุ่มคืนหลังก็ต้องเส้นเนี่ยก็บอยสลับขวาทุ่มเส้น ไปทุ่มตรงหน้าประตูเขาบีบ
ได้
ทุ่มเส้นดีกว่าเตะพอดีเลยจังหวะนี้เขาด้วย
สวยแซ่บ
ไปดิบอยบอย
เฮ้ยเป็นไงอย่านะอย่านะ
โทษโทษโทษ
แต่เป็นศูนย์หน้านะเว้ย สวย
แน่นอน
เยี่ยม
เอ้ย
ซ้ายตัวเดียวแหละ
โกโดนไปกระป๋องหนึ่งเจอลูกไซส์มานี่ก็งงเลย
ไปให้กินไปกระป๋องเนี่ย
ให้น้าแสบลงมาเถอะ ให้เขาลงไปยืนที่ประจำเถอะ
ไป มึงตีออกข้างทำไมยืนหน้าประตูนี่เช็ดยังไงก็ได้
โอ้โห
ยืน
ชิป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 
ตรงประตูเวลาเตะไปเรารับไม่ได้เพราะว่ามันตีตรงประตู แกตัวใหญ่แกยังอะไรให้แกมายืนตรงประตูเดียว เปิดบอลไปเช็ดนิดๆหน่อยๆ โอ้ย
โดนย้อนสอนตลอด
นี่มันตียืนหน้าประตูเลยดิไม่ต้องออกซ้ายออกขวาหรอก เวลาเปิดไป พลาดผ่านเรามันก็ยังมีโอกาส ยืนตรงประตูโอกาสเยอะ จริงๆนะถ้าเตะตรงประตูบางทีนี่มันตีอะไรไม่ได้มันก็ต้องมีโอกาสเข้า ยืนตรงประตูดีกว่าไปยืนข้างๆ เดี๋ยวตีประจำตำแหน่ง
สวย
รออะไรโอ้โห ยัดไงมาสอง พูดง่ายนะสองคนนั้นมันเผลอไม่ได้จริง ให้เรื่องยัดแม่ง
บอกแล้วอย่าซุ่ม
แต่เรื่องแก
ระวังระวังระวัง
แกจ่ายบอล โอ้ยแม่งก็ต้องพร้อมที่บอลหันไปต้องวิ่งออกมา ไปยืนรอให้บอลไปถึง
หมดเลข8 บอลเลยบอลเลยจะได้แล้ว
พี่เรื่องโอ้ยเฮ้ยมนตรีตีเสมอเว้ยเฮ้ยเป็นไปได้เว้ย
โอ้ แน่นอนนะ
บอกแล้วยิงแล้วมนตรียิงตีก๊อฟอย่างเดียวอะ
โอ้ลูกนี้สุดยอด
ไม่มองไปไอ้น้องคนนู้นเอียงเอียงแล้วมันรอดมันพอดีเลยเอียงเห็นเป็นบอลโค้งรอดมันพอดีเลย ไอ้คนที่ยืนอยู่ข้างหลัง มันเอียงไง เห็นแต่รอดพอดีเลย
วอร์มเลย warm เลยน้ำเงินลงแล้วเร็ว
ป้อมหมดเวลา
หมดเวลา
เฮ้ยออกคู่ด้วยออกคู่
โอ้เป็นมาตกใจเลยพี่